ที่นี่มี พื้นที่เปิดโอกาสให้เด็กได้คิดนะคะมีพื้นที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็มีการสะท้อนความคิด จากผลลัพธ์ ที่เขาปฏิบัติ กระบวนการเรียนรู้เนี้ยมันสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิต ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับชีวิตเขาในอนาคตด้วยค่ะ แม่ชอบกระบวนการเรียนรู้ของโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กได้คิดได้ลงมือทำแล้วก็ได้สะท้อนผลของผลลัพธ์ที่ตัวเองได้ปฏิบัติมานะคะ การที่มีกระบวนการเรียนรู้แบบนี้มันทำให้เด็กเขา ได้ ซึมซับ การใช้เหตุผล ในการที่จะทำงานหรือทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาจะไม่ได้แค่ทำสำเร็จ เขาจะต้องมีทำไม่สำเร็จ เขาต้องมีการที่เขาจะต้องเจออุปสรรคซึ่งพอเขาเรียนกระบวนการนี้ไปเรื่อยๆ แม่คิดว่ามันคือการสร้างวัคซีนชีวิตให้เขาทำให้เขามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เมื่อเขาล้มเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมา ไม่ว่าเขาจะเจออะไรเขาก็พร้อมที่จะหาหนทางที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง